วันหายไปหนึ่งวันกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็จะหายต่อไปอีกประมาณ
หนึ่งอาทิตย์
เฮ้ยวันจันทร์วันจันทร์เราไปแจกของ
ใช่
แต่เราก็สวดมนต์ได้
สถาบันอังคาร
เราก็สวดมนต์ได้นะวันจันทร์มาสวดอีกวันแล้ววันอังคารค่อยหายาวนะเอออ่ามีความ
ต้องลาลาพนักงานนะ เรียกลา เขียนเวลาพนักงานนะ
ฉันจะหายไปหนึ่งอาทิตย์ว่าซ่าน มีความต้องดูแลตัวเองนะทุกคนค่ะตอนนี้ จังหวัดเชียงใหม่ที่ครูพี่ตุ้มอยู่ที่ตั้งโรงงานนะคะครูตุ้มรู้สึกว่าอากาศชื้นมากนักเรียน
โอเคครูอยู่นี่ค่ะ
อ่ะภาพได้เสียงได้ละ อากาศชื้นนะคะแล้วก็ มีความเป็นไอเป็นเหมือนแบบไม่รู้เป็นไข้หวัดอะไรกันแล้วเป็นกันเยอะด้วยนักเรียนแล้วก็เหมือนกับคนนั้นหายคนนี้เป็นเหมือนส่งต่อกันเป็นทายาทอสูรนะคะเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยต้องดูแลตัวเองนะ ตามมาเรียนกันค่ะวันนี้คอนเทนต์ อ่าสี่ไม่ไม่ใช่สี่หลายสัญญาณเลยนะคะเรามาเช็คกันดีกว่าว่าเรามีสัญญาณที่จะที่จะบอกว่าเราจะรวยได้หรือยังนะคะอยากรู้ไหมว่าเราจะรวยไหมปีนี้ อยากรู้ปะ เดี๋ยวครูเอาสัญญาณมาให้เช็คว่าเอ๊ะมันมีมีความรู้สึกยังไงว่าเหมือนว่าปีนี้กูจะรวยแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยครูรู้สึกได้นะไม่รู้หรอก ครูรู้สึกของครูเองว่าปีนี้ครูจะรวยถึงช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรที่เราเห็นเห็นข้างหน้าเนาะเช่นช่วงนี้มันจะได้ไม่ไม่ได้มีอะไรแบบ มาบอกเราว่าเรารวยขึ้นหรือแบบยอดขายเพิ่มแบบทวีคูณอย่างเงี้ยแต่มันมีอะไรบางอย่างนะที่มากระตุ้นนะคะบอกเราข้างในว่าเราอ่ะกำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรากำลังจะรวยครูจะบอกตัวเองทุกวันเลย ปีนี้รวยแน่เลย ปีนี้รวยแน่เลยรู้สึกยังไงก็ไม่รู้เหมือนจะมีเรื่องราวดีๆมาทำให้เรารวยครูไม่รู้หรอกครูพูดไปก่อนเวลาเราพูดแบบนี้ทุกคนมันเหมือนกับบอกจักรวาลว่ากำลังนะคะเรากำลังเปิดรับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะมาเช็คสัญญาณแรกกันนะคะว่าปีนี้เราจะเป็นคนรวยหรือเปล่านะคะเอาอันแบบเบสิกก่อนนะแล้วมันจะค่อยๆเพิ่มเลเวลความรู้สึกว่าเราจะรวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอันดับแรกเลยก็คือเราอะเอาตัวเองออกจากสังคมไร้ประโยชน์หรือสังคมดราม่าหรือยัง เมื่อก่อนเราชอบมีสังคมดราม่าโดยการทำไมคะ ไปแวะหาเพื่อนเมาส์มอยก่อนเข้าบ้านเลิกงานเสร็จสมมติสมมติไป drink นะคะพี่หญิงพี่หญิงเป็นเนาะกูก็เป็นเมื่อก่อนไปแวะ drink สักแก้วสองแก้ว ลูบปากก่อนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแวะเมาส์มอยซอยหยวกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กลับบ้านแล้วเลิกงานแล้วกลับบ้านเลยปะ ไม่มีไปแวะ drink ที่ไหนเนาะ เออ ถ้าแวะก็ขอให้แวะทำมาหากินนะคะ <laughs> อย่าแวะ drink เยอะนะคะหรืออ่าอยู่ในสังคมขี้นินทาเราออกกันหรือยัง อยู่ในสังคมอ่าเขาเรียกอะไรดีวะเหมือนที่มันไร้ประโยชน์อะ ไปเมาส์มอยไปดิ้ง สังคมที่มีประโยชน์เช่นไปออกกำลังกายไปทำบุญอะไรเงี้ยเป็นสังคมมีประโยชน์นะแต่ไปชวนกันไป เสียสตุ้งสตังไปเล่นการพนันไปดิ้งไปเมาหัวแล้วนะอันนี้คือสังคมไร้ประโยชน์สังคมเมาส์มอยสังคมที่ทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อันนี้คือสังคมไร้ประโยชน์นะคะ ไออ่ะเปิดโอกาสให้ไอพร้อมกัน <laughs> ไอข้อข้อแคกๆนะคะเป็นจริงๆวันนี้ก็เลยขออนุญาตเปิดพัดลมไม่เปิดแอร์เพราะว่าอยากให้ลมมัน flow เนาะอ่ะสองนะคะรู้สึกว่าเราอ่ะรับผิดชอบตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองรับผิดชอบตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมลูกหรือชีวิตหนูต้องขึ้นอยู่กับแม่อยู่ คือไม่ได้ขึ้นกับใครเลยเนาะชีวิตเป็นอิสระยังวันนี้มันใส่เอี้ยมมาเหรออ๋อเอี้ยมมันใส่อยู่แล้วแล้วคนคนนั้นทำไมใส่เสื้อเขียวน่ะ <laughs> ฮะ
ไม่แห้ง
อ๋อผ้าไม่แห้งโอเคอันนี้เจตนาเนาะไม่ได้ลืมใช่ไหมวันนี้เขาใส่เสื้อฟ้ากันนะคะรู้สึกไหมล่ะว่าเราอ่ะรับผิดชอบตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์หรือขึ้นอยู่กับผัว ใครยังชีวิตขึ้นอยู่กับผัวไอ้นี่บืนปากพร้อม แบบผัวไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตฉันเลยตอนนี้อะไรเงี้ยน้องพีชีวิตขึ้นอยู่กับผัวไหม ผัวหนูต้องขึ้นอยู่กับหนูอะไรเงี้ย <laughs> มึงเป็นสูสีได้เฮาหรือไงวันนี้คุณคุณสีมาไปไหนคะ <laughs> ไปเอาสมอเหรอคะ
ลาค่ะ
อ่าลา
อสม
อ่าหรือชีวิตของเราขึ้นอยู่กับลูกเรามีไหม ให้ลูก control มีไหม ลูกก็ตบหัวโซดอากาศมา control กูอย่างไรกูเป็นแม่มึงอะไรเงี้ยหรือ ชีวิตเราถูก control โดยคุณป้าข้างบ้านมีไหม แล้วเราอ่ะถูก control โดยใครมีไหม เราอยู่ใต้ control ใครหรือเปล่าตอนนี้ลองถามตัวเองหรือกูรับผิดชอบชีวิตกูร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยมันต้องกล้าตบอกก็บอกตัวเองแบบนี้นะชีวิตของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครครูก็พี่ครูพี่ตุ้มก็เป็นเหมือนกันค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับผัวเพราะครูไม่มีผัวไม่ได้ขึ้นอยู่กับแม่แม่โสภา control ครูได้เป้าเฮ้อ แม่โสภาบอกจะไปย่าเห็นวันถึงสามวันย่าล่ะ <laughs> เชื่อฟังดีขนาดกูว่ามึงจะไปย่าเตยปี้ไปหาเรื่องเตอะอีกอาทิตย์หนึ่งทำค่ะ <laughs> อย่างเงี้ยครูไม่เคยไม่เคยเออพูดตรงๆนะครูเป็นเด็กดื้อไม่ใช่เด็กดีนะแต่
เราเป็นเด็กขบถ
เออเราเป็นมีแบบมีเขาเรียกว่ามีไอเดียขบถอยู่ในเนี้ยนะคะแต่ในความเป็นเด็กดื้อของครูดื้อในสิ่งที่มันไปดีอ่ะเข้าใจป่ะมันไปไปข้างหน้าไม่ใช่ดื้อแบบถอยหลังเข้าคลองแต่แม่จะมี comfort zone ของของแม่อย่างแม่โสภาเนี่ยท่านก็จะมี comfort zone ของท่านว่าอย่าทำอะไรเยอะเลยมันเหนื่อยมึงลงทุนช่วงนี้มันดีเหรอเขาไม่ทำกันนะอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยคิดไปเยอะกลัวอะไรบางอย่างแต่ครูพี่ตุ้มไม่กลัวไงแม่บอกว่าต้องทำไหมปี้กูว่านะทำ <laughs> แล้วมึงถามกูยังอยากทำไปอ่ะนะ <laughs> ไม่เชื่อ เพราะถ้าครูเชื่อครูจะมีชีวิตเหมือน แม่โสภาไม่ใช่ว่าชีวิตแม่โสภาไม่ดีนะทุกคนโอเคป่ะเคลียร์ก่อนนะเหมือนเราอ่ะทำไมเราไม่เชื่อแม่เราวะถ้าข้าเจ้าเชื่ออีแม่ข้าเจ้าก็มีชีวิตอย่างอีแม่ในตอนนี้อีแม่เป็นหนี้ธนาคารอยู่เป็นแสนเราอยากเป็นเหมือนแม่เรามะ เออ ก็ถ้าถ้าแม่เราเจ๋งอะไม่ได้ดูถูกแม่นะเออไม่ได้ดูถูกแม่ของใครนะถ้าแม่เราเจ๋งอะแม่เราจะติดหนี้ทำไมนึกออกปะ ถ้าแม่เราแบบบริหารชีวิตดีบริหารการเงินดีแม่เราก็รวยแล้วทำไมแม่กูไม่รวยก็แม่กูมีอะไรบางอย่างที่บล็อกบล็อกท่านอยู่ไงอาจจะจิตใต้สำนึกหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นครูไม่ให้ใครมา control ชีวิตครูแม้แต่แม่ครูเองแม่ครูบอกว่าจะไปไปปี้ไป จะไปเนี่ยเนี่ย เป็นกบฏนะคะเอาเยี่ยงอย่างเนาะสู่เขานี่เนาะ เอาก็จริงดิเพราะไม่งั้นอ่ะครูจะรวยกว่าแม่ได้ไงจริงไม่จริงทุกวันนี้ใครจ่ายเงินเดือนแม่ พี่ แม่ตุ้มเออครูพี่ตุ้มจ่ายเงินเดือนแม่ถ้าครูไม่ทำอย่างนี้ครูเอาตังค์ไหนมาจ่ายแม่นึกออกไหมใช่ปะแล้วถ้าเกิดครูเชื่อแม่ทุกวันนี้ครูก็จะแบบใช้ชีวิตพอเพียงครูก็อาจจะแบบพอเพียงใช้ไปวันๆไม่มีโรงงานไม่สามารถช่วยใครได้นึกออกไหมไม่มีค่ะบ้านหลังใหญ่ไม่มีค่ะรถไม่มีค่ะที่ดินไม่มีก็มีแค่นั้นอะอยู่สองคนบ้านหนึ่งหลังกับที่แล้วก็ปลูกผักแบบพอมีพอมีพอกินถามว่าพอไหมพอแต่มันช่วยใครไม่ได้มันรวยไม่ได้เนี่ยทำให้ครูมีแนวคิดที่เป็นกบฏเล็กๆนะคะแต่ว่าครูฟังนะเวลาแม่เตือนเรื่องนู่นเรื่องนี้ครูฟังแต่ว่าครูไม่ได้รับความคิดของแม่ทั้งหมดมาใส่หัวครูเก็ตป่ะนี่คือสัญญาณของคนจะรวยนะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ฟังใครนะแต่ว่าฟังแต่ว่าใช้วิจารณญาณของตัวเองแล้วก็มั่นใจในตัวเองเนาะ ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม เอาเวลาเอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองหรือเปล่า เวลาพัฒนาตัวเองทำอะไรบ้างน้องนุช
โอเค
ถักโครเชต์พัฒนาตัวเองฝึกสติละลูก ถือว่าฝึกสติไหมฝึกสมาธิ
พร้อมกับทำเงินไปในตัว
ทำเงินไปในตัวอันนี้ถือว่าทำงานแล้วฝึกสมาธิ เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองทำอะไรอีกหนูดีม
อุปาเหตุค่ะ
ฝึกวาดรูปเพราะว่าหนูชอบ skill ในการวาดรูปอ่ะไอหญิงเวลาว่างพัฒนาตัวเองทำอะไรดีลูก
ไปดูที่เปิ้นสอนทำอาหาร
สอนทำอาหารฝึกทักษะถูกไหมเออเยี่ยม อะไรอีกพี่อู๊ดเวลาว่างทำอะไร รับ
ปีมารับ
<laughs> ฮะ
ปีมารับ
พี่พี่อู๊ดทำอะไรเวลาว่างอ่ะ
ถ้าถ้าปีนี่ก็ปีก็สานโคมไฟเนี่ย
อ๋ออันนี้หางานทำเป็นงานเหมือนงานเสริมใช่ไหมเออ เอ่อพี่น้องทำอะไรเวลาว่าง
ดู ยูทูบ
ดู YouTube เรื่องที่เราชอบเช่น
การทำ ดี ไอ วาย
อ๋อ ดี ไอ วาย ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ บ้านยังไงปลูกแนวไหนสวยอะไรอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเขาเรียกพัฒนาตัวเองตามสไตล์ที่เราชอบ พัฒนาตัวเองทำยังไงได้อีกไปเมาส์มอยชาวบ้านลับสมองดีไหมคะ <laughs> ไม่ดีนะอันนั้นเดี๋ยวได้ไปกินข้าวบ้านพ่อหลวง เออพลังงานจะลดเพราะว่าไปนินทาชาวบ้านไปอีกอย่างเงี้ยทำอะไรอีกพัฒนาตัวเองออกกำลังกายพัฒนาตัวเองไหมพัฒนาค่ะให้แข็งแรงเพราะสมองดีเนาะเพราะร่างกายดีสมองจะดีมันจะหลั่งสารนะเอนโดฟิน เดอโปอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้วคือสารแห่งความสุขแล้วมันจะทำให้เราแบบสดชื่นแจ่มใสดูบอดแคสต์ พัฒนาตัวเองได้ไหม การลงทุนครูเนี่ยดูบ่อยนะเออก็คือการลงทุนในยุคนี้ที่ใช้เงินทุนไม่เยอะหรือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดูดการดึงดูดเงินหรืออะไรอีกอ่ะบอดแคสต์ในเรื่องของอ่าที่ที่มันจะสร้างอ่าเขาเรียกว่าจิตวิญญาณของเราให้เจริญเติบโตเออคือเหมือนเดี๋ยวครูปิดเสียงก่อนนะครูลืมปิดเสียงนักเรียน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาตัวเองเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองนะมากกว่าจะเอาเวลาไปใช้กับเรื่องไร้สาระหนูสังเกตทุกคนสังเกตครูพี่ตุ้มไม่ไปงานแต่งใคร มึงจะแต่งงานมันมีกูมันก็ตึงแต่งอยู่ดีถูกไหมมันจะเอากันก่อนแล้วแต่มันเตอะ ขึ้นบ้านใหม่ถ้าครูไม่สนิทครูไม่ไปงานศพไม่สนิทครูไม่ไปครูตัดพวกนี้ออกหมดเลยครูเอาเวลามาโฟกัสที่ตัวเองมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองแล้วก็งานของเราค่ะครูตัดพวกนี้อ่ะงานบวชงานแต่งงาน อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นภาษีสังคมอ่ะไปแล้วไปนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อไปนั่งยิ้มครูเคยไปงานเฉลิมฉลองเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน กูมาทำอะไรที่นี่ว่าอะไรเงี้ยนั่งยิ้มสวัสดีเจ้านั่งยิ้มแล้วก็หยิบกินข้าวเกรียบกูมาทำอะไรเล่ากูก็ไม่กินยากูไม่กินแม่อยากไปแสดงความยินดีกับเขาก็ไปค่ะไปแป๊บเดียวก็กลับแต่แม่อยู่นานนานครูก็ถามตัวเองกูไม่อย่างนี่วะกูขับปีกบ้านหลังจากนั้นครูไม่ไปอีกเลยนักเรียน ทำไมวันนี้กูไม่ได้กินอะไรสักอย่างวะ
พี่มา
อ้าวเหรออ๋อคนบริการไม่มาใช่ไหมครูก็ว่าอยู่ ไอติมยกมาเฮ้ยลืมวันนี้ไม่ได้กินขอบคุณมากค่ะติมจ๋ามันอุตส่าห์นึกได้ เดี๋ยวครูจะคอแห้งแล้วบอกไอ้นุชไปเอาน้ำให้ครูหน่อยอะไรเงี้ยเออสวัสดีทุกคนนะลูกอ่ะ
เดี๋ยวช่วยพี่
ข้อต่อไป
เหมือน
อย่าลืมนะอ่านหนังสือด้วยนะใครชอบอ่านหนังสือดีมากอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเอ๊ะวันนี้ครูก็ว่าน้ำหนักครูลดทำไมพุงครูออกวะนักเรียนถ้าพุงครูออกบอกครูด้วยนะ ถ้าพุงครูกองบอกครูด้วยนะนักเรียนนะอันนี้ไม่กองละกางเกงสูงคอเลสสลินทิพย์สุดใจนิดกมลนิมนงนะคะเรามาเช็คสัญญาณกันว่าเราอ่ะจะมีสัญญาณเป็นคนรวยหรือยังนะคะข้อต่อไปนะลูกมีวินัยในการทำเป้าหมายเล็กๆให้สำเร็จ เอาแฮมมะมาเรื่องวินัยกับเป้าหมายแล้วรำคาญอีปีนี่เว้ย รำคาญครูพี่ตุ้มบอกเฮ้ยอู้ก็วินัยกับเป้าหมายวินัยเล็กๆเป้าหมายไม่เล็กๆคือลดน้ำหนักได้หรือยังสมมติสมมติอ่าเป้าหมายเล็กๆคือตื่นมาพับที่นอนยัง บ้านสะอาดหรือยังที่ครูสอนทีละเล็กละน้อยจำได้ไหมก่อนออกจากบ้านดูแลบ้านให้สะอาดเรียบร้อยเราจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้ฉันทำสิ่งเล็กๆประสบความสำเร็จเก็บที่นอนยัง ดูแลบ้านให้สะอาดสะอ้านหรือยังอย่างน้อยอ่ะพื้นที่ที่เรานอนอยู่มันสะอาดสะอ้านหรือยังอาบน้ำตอนเช้าเปล่าให้สดชื่น ตอนนี้ใครติดอาบน้ำตอนเช้าบ้าง เริ่มแล้วเนาะมันมันยกมือสามคนมาคนนั้นอย่ามาอาบเถอะ <laughs> แล้วแต่ครูแนะนำเฉยๆมันไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ครูรู้สึกว่ามันกระตุ้น energy อ่ะข้อต่อไป ลองคิดถึงเวลาเรารู้สึกถึงเงินอะความรู้สึกมันดีขึ้นบ้างกว่าตอนเมื่อก่อนหรือยังเวลาคิดถึงเงินพูดถึงเงินรู้สึกถึงเงินอะดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนหรือยัง ดีขึ้นเนาะ ไม่รู้สึกแบบเจ็บปวดทรมานโอ้ไม่อยากคิดถึงเลยเรื่องเงินกูปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาคิดถึงเงินพูดถึงเงินในทางที่ดีบ้างหรือยัง เงินหาง่าย อาจารย์เบียร์เขาไม่รู้กฎจักรวาลเนาะเขารู้แต่ธรรมะเนาะถ้าครูรู้แต่ธรรมะนะครูไม่รู้กฎจักรวาลครูก็จะบอกตัวเองว่าเงินหายากชิบหายไม่อยากพูดเลยคำเนี้ยจักรวาลปี้อุเล่น เออ เอาโอ้กว่าจะได้แต่ละบาทสตางค์น้ำตากูพ่อจะไหลจริงไม่จริง อาจารย์เบียร์โดนภาษีย้อนหลังไปล้านหนึ่ง <laughs> ตอนนี้อาจารย์ บ่นเป็นหมีกินเพื่อนครูไม่ได้ติดตามอาจารย์นะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เห็น TikTok นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขี้บ่นชิหายเลยว่ะเออแล้วไม่รู้นะรู้แต่ธรรมะแต่ไม่รู้กฎจักรวาลพูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่นั่นแหละเงินหายากมาก อาจารย์เบียร์จะรวยไหมคะ อาจารย์ขาอาจารย์จะไม่รวยนะคะแต่เราไม่บอกแกเนาะเพราะเราไม่ได้รู้จักแกเป็นการส่วนตัวพูดติ๊กติ๊กพูดอยู่นั่นพูดวนไปพูดทุกคลิปอะอีจวงสมัยนี้นะมึงเงินมันหายากก็อู้ติ๊กติ๊กกับมันก็หายากหามาได้เป็นไงคะสรรพากรมาดูดไปซะงั้นล่ะเป็นไงล่ะตอบสนองหรือยัง บะฮูกูบะฮูถึงแม้ตอนนี้กูจะรู้สึกว่ามันเออมันมันเหมือนจะเว้ยไม่เป็นไรตอกย้ำตัวเองเงินหาง่ายเงินหาง่ายเงินหาง่ายเงินเข้าวันละห้าหมื่นดีไหมลูก เมื่อก่อนเคยเข้าวันละแสนตอนนี้มันเหลือห้าหมื่นดีไหมลูกก็ดีดีกว่าไม่เข้าจริงไม่จริงเขาขายของหน้าร้านวันหนึ่งได้เท่าไหร่ได้สองสามพันนี่ว่าได้เยอะแล้วเนาะแต่เรายังเข้าวันละห้าหมื่นมึงไม่ภูมิใจเหรอวะ เออเมื่อก่อนเคยเข้าวันสองแสนพี่มันลดลงเอ้าก็ดีที่มันยังไม่เหลือวันละพันไงเก็ตป้าให้ขอบคุณและสำนึกรู้คุณและรู้สึกดีและรู้สึกตลอดเวลาว่าเงินหาง่ายนะคะ ให้เช็คความรู้สึกคำพูดนะคะ อารมณ์ความรู้สึกเวลาเราคิดถึงเงินนะมันเป็นยังไงมันหดหู่มันท้อแท้มันอยากจะแบบบึ้มหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้พูดถึงเงินคิดถึงเงินรู้สึกถึงเงินแล้วมันรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นสัญญาณเช็คแล้วว่าเราจะมีชีวิตที่ดีเราจะรวยขึ้นนะคะข้อต่อไป เรื่องบังเอิญนะคะเช็คนะว่าเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นกับเราบ่อยเช่นอะไรเอ่ยเรื่องบังเอิญ แปดนาทีเก้านาที อ่ามันจะมีเรื่องบังเอิญสมมุติว่าช่วงเนี้ยอยากกินส้มตำ ลองสังเกตนะมันจะได้อย่างใจไปหมดเลยอ่ะเขาเรียกว่าเช็คสัญญาณแห่งความโชคดีมันจะรู้สึกว่านึกอะไรมันได้อย่างใจเช่นอยากกินส้มตำเอ้าเพื่อนไปหิ้วส้มตำมาให้กินซะงั้นหรือคิดอยู่นะช่วงนี้อยากกินพิซซ่าอยู่ๆก็มีคนเอาพิซซ่ามาให้หรืออยู่ๆก็มีคนมาถามว่าเธอฉันจะไปซื้อพิซซ่าเธอเอาไหมเนี่ยมันจะมีความบังเอิญอะไรเล็กๆน้อยๆนะทำให้เราแปลกใจหรือเรากำลังมองหาสมมติสมมตินะคะ เรากำลังมองหาว่าช่วงเนี้ยสมมติครูสมมติครูพี่ตุ้มอะไรดีวะ ครูอยากได้ อ่าสวนลำไยเออครูเป็นมหาเศรษฐีไงครูอยากได้สวนลำไยสักสิบไร่สิบไร่เป็นสวนลำไยอยู่ที่เขาปลูกบนดอยที่ไหนก็ไม่รู้สักที่อันนี้สมมุติเหตุการณ์สมมุตินะคะ <laughs> เชิญค่ะคุณนายบัวคำมาลาดตระเวนนะคะครูอยากได้อย่างเงี้ยสวนทุเรียนแล้วครูก็มีงบเท่านี้แล้วครูก็ส่งความปรารถนาไปยังจักรวาลว่าฉันอยากได้สวนทุเรียนนะคะในงบเท่านี้แล้วก็เป็นสวนทุเรียนที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ๆนะคะปกติเราเวลาเราจะซื้อที่เนี่ยมันก็จะมีแบบบอกต่อเนาะคนใกล้ชิดมาบอกต่อว่าคนนั้นคนนี้จะขายแต่อยู่ๆครูก็ไปเห็นใน Facebook ว่าคนคนนี้โพสต์ขายที่ และมีสวนทุเรียนที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วในราคาที่ครูซื้อได้บังเอิญไหม บังเอิญป่ะเนี่ยคือแค่เราส่งออกไปนะส่งสัญญาณออกไปจากจาก จากจิตวิญญาณของเราว่าเราปรารถนาสิ่งไหนนะคะอยู่ๆมันจะมีเรื่องแบบนี้เขาเรียกว่าเรื่องบังเอิญแต่ที่จริงมันไม่ได้บังเอิญนะนักเรียนมันเข้ามาโดยที่เราเป็นคนเรียกร้องเออเช่นฉันอยากจะหารายได้เพิ่มครูจะส่งส่งเป้าหมายไปยังจักรวาลส่งคำถามเหมือนที่ครูสอนเอาวันก่อนจำได้ปะฉันอยากจะหารายได้เพิ่มอ่ะจักรวาลช่วยส่งทางที่ทำให้ฉันมีรายได้เพิ่มมาหน่อย ครูแบบขับรถไปบังเอิญบังเอิญครูไปเห็นเขาขายโหทำไมเขาขายดีทำไมรถจอดยาวเลยวะเออเขาอะไรมาแบบมาดึงดูดลูกค้าว่าเฮ้ยฉันอยากทำบ้างเห็นปะเออหรือฉันอยากจะปรับปรุงยอดขายของฉันหรือฉันฉันอยากเอาลูกค้าเก่ามากลายให้กลายมาเป็นลูกค้าประจำเพื่อเพียงเพียงแค่นะครูแค่คิดแล้วก็ปล่อยปล่อยคลื่นออกไปว่าครูอยากอยากได้แบบเนี้ยจักรวาลจะส่งให้สิ่งที่ครูจะต้องทำก็คือฟังสัญญาณจากจักรวาลว่าเขาส่งอะไรมาให้ใช่ไหมเสร็จแล้วทำลงมือทำทันทีทั้งที่ยังไม่พร้อมเหมือนที่ครูสอนวันก่อนนะข้อต่อไป ฟังเสียงภายใน ฟังเสียงภายในแปลว่า ปกติเราไม่ฟังเนาะเสียงภายในเราฟังเสียงเสียงข้างนอกทุกคนเข้าใจไหมว่าฟังเสียงภายในคืออะไรวะ เสียงสัญชาตญาณเราอะ มีใครมาหาแม่แม่อยู่ใช่ไหม โอเคงั้นสติมาลูกกลับมากลับมาที่ครูนะคะให้แม่จัดการ เสียงเสียงภายในคือ common sense คืออารมณ์ความรู้สึกคืออะไรที่อยู่ข้างใน คือสามัญสำนึกลูกเรียกมันว่าอะไรลูก
จริง
ฮะเซนส์ใช่ไหมเรียกว่าเซนส์ใช่ไหมหรือ สัญชาตญาณได้ไหม เออเฮ้ยคนเราเนี่ยชอบโดนเขาเรียกว่าโดนตัวเองบล็อกอะโดยการแบบ คิดมากคิดมาไปฟังเสียงมันทำไมเสียงข้างในสุเขา ถ้าเราอะ คิดดีเช็คตัวก่อนตัวเองก่อนนะว่าเราคิดดีเปล่าเราอารมณ์ดีเปล่า เรามีอ่าคลื่นหรือ vibration ด้านดีหรือเปล่าถ้าใครที่ฝึกแบบที่ครูพี่ตุ้มฝึกก็คือเรามาฝึกกันทุกวันเนี่ยนั่งสมาธิสวดมนต์ขอบคุณนะคะรู้สึกดีอารมณ์ดีทำให้เราเป็นคนคิดดีฟังเสียงข้างในได้นะเขาเรียกว่าเสียงจิตใต้สำนึกเสียงสามัญสำนึกเสียงอ่า common sense เสียงอะไรอีกวะเสียงภายในอ่ะ สัญชาตญาณโอเคครูใช้คำว่าสัญชาตญาณเขาจะบอกเราแล้วเราลองฟังเขาสิ เงี่ยหูฟังเขาสิเขาบอกให้เราทำอะไรแล้วเดินตามมันเดี๋ยวมันช่วงเนี้ยครูบอกพวกเราว่าเฮ้ยสัญชาตญาณครูบอกว่าเฮ้ยมึงต้องทำออฟไลน์ควบคู่กับออนไลน์มึงจะอิงออนไลน์อย่างเดียวแล้วมีทางไหลเข้ามาทางเดียวไม่ได้นะมันจะต้องมีออฟไลน์ที่ช่วยถ้าออนไลน์ มันมันสัดสายมันไม่มั่นคงมีออนไลน์ช่วยเอ้ยมีออฟไลน์ช่วยหลักคือออฟไลน์เอ้ยขอโทษออฟไลน์ออนไลน์ออฟไลน์ <laughs> หลักคือออนไลน์รายได้ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากออนไลน์ แต่ทำออฟไลน์เพิ่มทำเงินที่เราแบบทำตลาดอ่าออฟไลน์เพิ่มและเอาความสามารถในการทำออนไลน์มาช่วยออฟไลน์ให้เจริญเติบโต get ยัง เอออีกหน่อยครูอาจจะขายไส้อั่วนะลูกนะขายไส้อั่วด้วยคนครูไลฟ์นะคะไลฟ์อยู่ตรงตรงหน้าโรงงานน้อยแล้วก็ ย่างไส้อั่วกินโชว์แล้วก็ส่งเป็นเป็นแพ็คเฮ้ยมันทำได้ทุกคนว่าทำได้ปะ ได้หมดนะจริงปะเรามีความสามารถในออนไลน์ทำออฟไลน์เอาออนไลน์ไปเสริมเอออีกหน่อยนะคะครูอาจจะขยายไปทำมินิมาร์ท โฟร์ แอล ใครจะรู้ล่ะถูกปะมันมีแรงกระตุ้นจากข้างในหนูต้องฟังว่าเขาเรียกว่าฟังเสียงจากข้างในว่ามันมีแรงกระตุ้นจากข้างในแล้วมันมันอยากทำจริงๆหรือเปล่าแรงกระตุ้นที่มันอยู่ข้างในมันแรงแค่ไหน มันรู้สึกว่ามันไม่ทำไม่ได้อะทุกคนมันจะเกิดความกระตือรือร้นแล้วก็แบบไฟที่มันอยู่ข้างในว่าอยากทำอยากทำอยากทำครูจะเป็นอย่างนี้นะถ้าไม่มีแรงกระตุ้นอะไรครูไม่ทำอย่างเช่นจัดคอร์สสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีแรงกระตุ้นครูไม่ทำครูถามจะถามจักรวาลไปใช่ป่ะแต่จักรวาลไม่ส่งแลบเรียบไม่มีคลื่นอะไรเลยครูไม่ทำถ้าทำไปครูจะเหนื่อยแล้วก็ฝืน ข้อที่ข้อต่อไปนะคะ ทุกอย่างที่เราลงมือทำมันจะไหลลื่นเว้ยเช่นอ้าว ไปดูสิสูตรมันทำอะไรบ้าง ซื้อมาจากที่ไหนเออแล้วเราต้องทำอะไรบ้างว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้เรามีอุปสรรคไหมแผนที่เราจะทำ มันอาจจะดูเล็กน้อยในสายตาใครนะเว้ยแต่มันยิ่งใหญ่มากในสายตาพวกเราเขาจะสร้างเงินให้พวกเราเยอะมากๆมันไม่ใช่แค่อ่าออฟไลน์แต่มันจะมีออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครูเชื่อแบบนั้นนะมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ step แล้วก็แค่เดินไปตาม step นั้นนะคะแล้วค่อยๆให้อ่าจักรวาลปูทางแล้วฉายไฟฉายให้เราไม่ใช่ฉายแสงนะฉายแสงนี้เป็นมะเร็งนะคะเขาค่อยๆปูทางฟึบแล้วเราก็เดินตามทางที่จักรวาลบอกให้ทำอันนั้นสิอันนี้สิทำอันนั้นสิขยายไหมอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะราบรื่นมันต้องฟังเสียงจากจิตใต้สำนึกของเราข้างในเนาะฟังเสียงจากโลกภายในฟังเสียง common sense ที่ครูบอกเมื่อกี้เมื่อกี้ก็คือคำว่าสัญชาตญาณของเราว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนอืม ออนไลน์จะอยู่กับเราไปร้อยปีเราจะไม่มีทางแบบไม่เลิกขายออนไลน์ไม่มีทางค่ะแต่ว่ามันจะปรับ ใครที่อยู่ได้คือคนที่ปรับตัวได้แต่คนที่อยู่ไม่ได้คือคนที่ปรับตัวไม่ได้โอ้กูเคยได้ขายที่นี่แล้วกูได้เยอะปรากฏว่าที่เนี่ยไม่ให้ขายยุบสมมตินะคะ Facebook ไม่ Facebook ไม่ไม่เปิดเหมือนเดิมละเออกูเป็นเจ้าของแบรนด์แต่กูทำไม่ได้แล้วเพราะว่า Facebook ปิดตายนะคะ ไม่รู้จะไปเข้าตรงไหนเข้าไม่เป็นมางมมางาหลา TikTok เข้าไปก็ต่อต้าน TikTok ไม่เอา ไม่ได้นะคะต้องปรับตัวเหมือนเราปรับพอเราปรับไปปรับมาเราจะกลายเป็นคนเก่งเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่อาศัยช่องทางไหนช่องทางหนึ่งมีออนไลน์ออฟไลน์มาเสริมมี TikTok เอา Facebook เอาเพจมาเสริมเอา Shopee เอา Lazada มาเสริมต้องเก่งทุกทางต้องไปทุกทางอ่ะเออออฟไลน์ได้ออนไลน์ได้หรือเปล่าออนไลน์ได้ออฟไลน์ได้หรือเปล่าเสริมกันแบบเนี้ยนะคะอ่ะพูดมาถึงตรงนี้ พวกเรามีสัญญาณรวยบ้างยัง รู้สึกได้ได้บ้างไหมว่าตอนนี้เริ่มมีสัญญาณรวยละ เออเห็นบอกสักก็งอกหัวสักคน <laughs> ห้ามมามีสัญญาณเลยกะ มีพ่องหรือยังแค่คิดถึงเงินอ่ะตอนนี้ให้ครูให้คิดถึงเงิน มีรู้สึกดีอะรู้สึกแบบเอ้ยมันพอได้ว่ะเดือนที่แล้วก็เงินเดือนขึ้นกันทั้งโรงงานเนาะเออดีไหมอย่างเงี้ย แสดงว่าดีแล้วนะเฮ้ยครูพี่ตุ้มพี่ตุ้มจะคิดโปรเจกต์ทำอ่าอะไรนะร้านร้านขายปิ้งย่างหน้าโรงงานเออเป็นหมูย่างนะคะหมูย่างหน้าโรงงานพวกเรารู้สึกถึงความเฮ้ยฉันอยากเอานู่นเอานี่มาขายรู้สึกไหมไอ้นี่บอกว่าหนูจะทำขนมมาขาย
มีอยู่ในหัวแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ขายอะไรนะ ไอ้นี่ขายเบียร์ว่ะขายเบียร์ครูไม่ขาย <laughs> ครูไม่ขายเบียร์เออไอติ๋มจะขายอะไรนะลูกชิ้นอย่างเงี้ยมันต้องมาลงลงชื่อกันเปล่าวะว่ามึงจะขายอะไรอ่ะห้ามซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหมมันแบบเฮ้ยมันมีแรงกระตุ้นมันอยากทำอย่างเงี้ยอันนี้คือมาถูกทางไม่ใช่คิดแล้วแบบโอ้ยปวดหัวกูเอาตังค์ไหนมาลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่าคิดที่มันง่ายๆ ที่มันแบบรู้สึกว่ามันทำเงินให้เราได้อยากขายของไหมพวกเราอยากทำไหมครูอยากส่งเสริมพวกเรานะคนนั่นขายอันนั้นคนนี้ขายอันนี้แต่เองต้องเตรียมการดีๆเพราะเองต้องมาทำงานให้พี่ก่อนไง อืมสมมุติว่าไม่ทำแล้วพี่หนูขายของอย่างเดียวแม่มึงจ่ายค่าเช่ากูด้วย <laughs> หน้าโรงงานโอเคป่ะถ้ามึงขายดีมึงจ่ายค่าเช่ากูด้วยอะไรเงี้ยโอเคป่ะมันมันน่าสนุกนะทุกคนครูรู้ว่าทุกคนมีความสามารถอะแล้วการขายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำเงินได้ง่ายสุดแล้วเนอะอยากขายปะ เออตอนนี้มีในหัวยังอยากขายแล้วพี่แค่ขายอะไรดี
แม่กะงอสูเอางอมาขาย
อะไรนะอ๋อเงาะ ฟังตั้งนาน <laughs> เงาะสูอ่ะเงาะมาขายอย่างเงาะเงาะซอซออ๋อโอเคเยี่ยมมีผลไม้เห็นปะแม่โสภาจะขายอะไรนะ ผักปลอดสารพิษแม่โสภาจองแล้วนะอีจวงไอ้นี่จะขายลูกชิ้นต้องมาลงทะเบียนไหมว่าใครจะขายอะไรไหม
ใช่ใช่มันจะได้ไม่ซ้ำกัน
ใช่ไหม น่าสนุกไหมทุกคนพี่ว่าน่าสนุกนะเออเราขายทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ให้กูนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันจันทร์ถึงศุกร์เราก็เลิกงานแล้วก็เตรียมของมาขายกันอย่างเงี้ยน่าสนุกนะเนอะเออเห็นปะล่ะพอคิดแล้วมันสนุกพอคิดแล้วมันแบบปิ้งปิ้งนะนะแต่ตาแพรวๆตอนนี้เริ่มกระซิบข้างๆพี่น้องนะจะขายอันนั้นอันนี้เนอะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไอเดียมันปิ๊งอ่ะทุกคนแล้วตามันมีประกาย
วันอาทิตย์แหละมีเวลาที่
อ้าวไม่ซักผ้ากันหรือไงคะ ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคไหมคะ <laughs> เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วอีกหน่อยอาจจะมีแบบมินิมาร์ท โฟร์ วาย แอล อะไรเงี้ยเลิศป้าเออครูก็จะจัดแบบมีแคชจงแคชเชียร์ขายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราดูก่อนว่าเราจะเรียกคนได้แค่ไหนนี่คือโปรเจกต์ของ โฟร์ วาย แอล เนาะมีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เห็นป่ะพอคิดแล้วมันต้องสนุก พอคิดแล้วมันต้องแบบเฮ้ยอยากทำอ่ะอยากทำยัง มีแรงกระตุ้นยังมันคิดแล้วแบบมันปิ๊งอ่ะทุกคนแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยน่าสนุกว่ะอย่าไปคิดแล้วแบบโอ๊ยกูเอาเงินจากลงทุนมาจากไหนสองสามแสนอย่าไปคิดมันยากคิดที่เราทำได้อะ ขายลูกชิ้นแม่งมึงลงทุนกี่บาทอุปกรณ์เธอมีไหมคะที่บ้านเธอมีครัวไหมคะเธอมีกระกงเตาแก๊สไหมคะนั่นแหละง่ายสุดเลยเห็นปะเนี่ยให้คิดจากเริ่มที่ง่ายๆแล้วก็ฟังเสียงโลกภายในว่าเขาบอกเราว่ายังไงแล้วลองทำดูมันเวลาทำมันสำเร็จในหนึ่งเดือนไหมคะ อาจจะไม่ลูกค้าติดในห้าวันไหมคะอาจจะไม่แต่เรามีวินัยเราปรับปรุงเราเปลี่ยนแปลงเราพยายามแก้ไขปรับปรุงให้มันเป็นงานของเราที่สามารถสร้างอาชีพสร้างงานให้เราได้จริงๆหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องเนาะมาเช็คสัญญาณรวยกันเรียบร้อย ทำสมาธิกันดีกว่าค่ะ